เจ็ดรอบสนามครับ จับตาดูเบอร์สองเจ็ดเด็กเงียบเทียม แล้วก็สามารถทุมาสิงห์ครับ เบอร์สองสี่ เบอร์สองสอง แชมป์อีสาน ออกไปแล้ว ขึ้นออกมาแล้วครับ นำหน้าโดยเบอร์สี่สี่ติดตามด้วยสามารถทุมาสิงห์เบอร์ยี่สิบสี่ เอาไปลูกไปหนีให้พ้นมึงไม่ตายไอ้มืดไล่แล้วไอ้มืดพี่เข้าไป วงนอกวงในมืดเสียบใน เสียบในมาแล้วมืดสองสี่แซงขึ้นมาแล้วครับนี่แหละครับแชมป์ประเทศไทยของเราขึ้นมาแล้วเบอร์ยี่สิบสี่ไอ้มืดสามารถทุมาสิงห์เอานอกในนอกในสี่สี่สองสองจับตาดี
สามารถทุมาสิงห์ขึ้นไปอยู่อันดับที่หนึ่งครับลูน่าครับอยู่อันดับที่สองอยู่ครับ น้องบอลทำไงเอ่ยน้องบอล มาดูอันดับที่หนึ่งกับอันดับที่สองนะครับถ้ามีปัญหาอันดับที่สามแน่นอนเพราะว่าอันดับที่สามนั้นทศพลทรงหมู่ครับ นักแข่งจากลาดบัวหลวงครับ อยุธยา ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่เราทำการแข่งขันกันเจ็ดรอบสนามครับในการแข่งขันในรุ่นซุปเปอร์คัพ OPEN นี้นะครับที่หนึ่งยังนำเหมือนเดิมครับสามารถทุกสิ่งไอ้เมื่อจากอำนาจเจริญจากทีมงานของ ครับของทีมงานของน้อยอำนาจเจริญครับโอ้ยนูด้ามีปัญหาแล้วนูด้าล้มไปแล้วครับ ทศพลทรงหมู่ครับนำมาครับไอ้ทศจากลาดบัวหลวงขึ้นมาอยู่อันดับที่สองครับ สายโนวาได้สองจังหวะทีมงานของป๋าเทือง แต่ไม่เป็นไรครับมีตัวเป็นตัวแทนครับลูด้าล้มยังมีทศพลทรงหมู่เข้ามาอยู่อันดับที่สองขึ้นมาไล่ครับยังไม่แน่นอนครับสำหรับที่ตีห้า ยังมากันตามสบายเบอร์แปดขี่ตามสบายครับขี่เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ เออไม่ต้องห่วงครับค่อยๆขึ้นครับค่อยๆขึ้นเออขี่ตามใจฉันถึงยังไงก็ได้นี่เป็นยังไงสำหรับเรื่องสุดท้ายน้องบอลก็ลองอันดับสุดท้ายทีเดียวใช่ไหมน้องบอล มาแล้วเบอร์แปดผมมาแล้วค่อยๆหยอดมาเรื่อยๆเออเออ เออไปเรื่อยๆซ้ายยันไว้รองเท้าผ้าใบ โอ้โหนึกยังไงลง OPEN วะเนี่ย เอาไปเรื่อยๆเอากูช่วยค่าสมัครเขาเฉยๆกูช่วยค่าสมัครเขา มาแล้วสามารถมาถึงนำห่างทีเดียวตามด้วยทศพลทรงโบตามด้วยโหลดูด้าครับ เก้าหนึ่งเก้าครับไปแปดสิบห้าซีซีแล้วด้วยเบอร์สอง โอ้เบอร์ยี่สิบสองน้ำปั๊มด้วย ขึ้นมาครับเป็นแชมป์อีสานนะครับ โอ้ไม่น่าเชื่อครับเบอร์แปดอยู่อันดับที่สาม <laughs> อย่าสับสนอย่าสับสนธงธงน้ำเงินช่วยสะบัดให้หน่อยนะ นี่ไม่ยอมด้วยโดดเดิน เริ่มห่างแล้วนะครับสำหรับสามารถทุ่งมาสิงห์ครับจากน้อยอำนาจเจริญครับตอนนี้ช่างน้อยก็ฟิตทีเดียวนะครับตอนนี้ทำให้รถสามารถทุ่งมาสิงห์ขี่นั้นใช้ได้ทีเดียวครับ แต่ทีมงานประเทืองนั้นหนูด้ามีอุบัติเหตุนิดหน่อยแต่ลุกขึ้นมาได้แล้วนะครับยังขับต่อไปนะครับอยู่อันดับที่สามครับอันดับสี่เก้าหนึ่งเก้าครับ เบอร์แปดก็คงจะงงเหมือนกันแหละ ก็บอกว่าโอ้โหมันไปอะไรกันวิววิววิวมันหายไปไหนกันหมดวะ เล่นท่องวงช้างด้วยสมัยเก่าเลยเป็นไงท่องวงช้างโอ้ อ้าวใครจบไปล่ะ ใครรถเสียอยู่อ๋ออยู่ที่โค้งนะครับตอนนี้สมาสุมาสิงห์ยังนำเหมือนเดิมครับอันดับที่หนึ่งนะครับอันดับที่สองเป็นทศพลทรงหมูอันดับที่สามนั้นนูด้าครับ วันนี้ช่างน้อยรถช่างน้อยนั้นใช้ได้ทีเดียวครับรถช่างน้อยอำนาจเจริญนะครับวันนี้ฟิตทีเดียวยี่สิบเจ็ดของปาเทืองไม่ธรรมดาครับสำหรับโนวาแดดคันนี้ครับ แล้วนูด้าก็ไล่กันแล้วทีมเดียวกันด้วยนะครับทีมเดียวกันด้วยแต่ซองไม่เท่ากันครับ ซองไม่เท่ากัน ยังไงก็ขอให้เชียร์เบอร์แปดเอากำลังแรงใจเชียร์เบอร์แปดให้ได้ที่หนึ่งเนอะ เบอร์แปดยังไงก็ขี่ครบรอบก็ยังดี เอาแล้วยี่สิบสองไล่กัดเข้าแล้วเบอร์ยี่สิบสองไล่กัดเข้าแล้ว เบอร์แปดเขาบอกกูไปไม่ไหวกูนอนแม่งดีกว่า ไหวไหมเบอร์แปดไหวไหม โอ้ยหาเกียร์อยู่เกียร์แม่งไม่ว่างไม่รู้ไปทำอะไรอยู่ ระวังนะระวังโบกสะบัดไว้นะครับ สามารถสุมาสิงห์นั้นสบายสบายเจ้ามืดตามอำนาจเจริญทีมงานน้อยอำนาจเจริญครับ เอาแล้วหนูหน้าใกล้มาแล้วนะครับเพราะซองไม่เท่ากันแต่ทีมเดียวกันจริงแต่ซองไม่เท่ากัน ไอ้คันหน้านั้นสองจังหวะนะครับ เป็นโนวาได้สองจังหวะข้างหลังนั้นสี่จังหวะมีเลดเดอร์นะครับ หลังจากที่อยู่มานานเบอร์แปดว่ากูอายก็ชิบหายกูเข้าเต็นท์ดีกว่า มาแล้วพี่ชายสุดที่รักมาแล้ว พันตำรวจเอก มาแล้วนะครับหลังจากที่รอคอยสักตั้งนาน ได้แชมป์ไปแล้วด้วยได้แชมป์แล้วด้วย โอ้โห สะบัดนิดหน่อยครับน้องปั๊มน้องปั๊ม โอ้โหจะแซงโค้งนี้เพราะว่าผู้คนอยู่เยอะนะครับจะแซงให้ได้ อ๋อเด็กช่างเอด้วย สามารถสุสิงห์เข้าไปแล้วครับอันดับที่หนึ่งลบรางวัลเลยสามารถ เมื่อเมื่อรับรางวัลเลยจอดรับรางวัลเลย รับรางวัลเลยนะครับจะได้ไม่ไกล ที่สองครับ ดูด้ารับรางวัลเลยครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับมืดแล้ว เดี๋ยวจะมืดนะครับ ทศพลครับรับรางวัลด้วยครับ เตรียมถ้วยรับรางวัลด้วยนะครับ